ตอนนี้ผมก็ได้มีการ จุดธูปเสี่ยงทายแล้วนะครับ จุดธูปเสี่ยงทายไปแล้ว แล้วก็นำน้ำมาถวายท่านนะครับ ธูปเสี่ยงทาย นะครับ มาอยู่มากินด้วยกันนะครับ เจ้าที่เจ้าทางจะได้ทักจะได้ทวงวันนี้ลูกหลานเดินทางมา ก็มาหวังพึ่งบุญพาบารมีให้สามตัวหกตัวรางวัลที่หนึ่งเออลูกหลานจะได้เอาเงินเงินมาเปลี่ยนหลังคาวัด เดี๋ยวผมจะทาตรงนี้แล้วกันนะครับ ทาตรงนี้แล้วกัน สาธุเจ้าที่เจ้าทาง เห็นก็ขอให้เห็นเด้อให้เห็นจะจะเลยสามตัวไปเลย จะได้ทักจะได้ทวงให้แฟนช่องเข้ามาชมก็ให้เขาเห็นสามตัวชัดๆจะจะไปเลย ขอจะจะไปเลย นกก็เยอะนะครับ นกนอนอาศัยนอนอยู่ด้านบนก็เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเป็นตัวไหนนะครับ กล้องก็ไม่ค่อยชัด โอ้ สี่นะครับสี่สองนะครับสี่สองสามนะครับ นี่เห็นจริงๆเห็นจริงๆไม่ได้โกหก เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องให้มันนิ่งๆนะครับ แต่ว่าเห็นแล้วเห็นแล้ว ลองดูนะครับลองช่วยกันดูนะครับ มือผมอาจจะสั่นนะครับเพราะกิ่งไม้อยู่สูงนะครับ โอ้ยสี่สองชัดเลยนะครับนี่ นี่ สี่สองนะครับสี่สอง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมย้ำนะครับ ถ้าท่านใดเห็นก็ลองนำไปลุ้นเลยดูนะครับลองไปลุ้นได้นะครับต้นข่อยนะครับ จอมปลวกโบราณนะครับ เมื่อก่อนก็คนก็ถูกกันเยอะนะครับ ภาคหลังก็ มีแต่คนมาเอาเงียบๆนะครับเอาเงียบๆคนในบ้านก็มาถูกกันแบบเงียบๆนะครับ สองชัดเลยนะครับสองชัดเลยนะ โอ้ นี่นะครับนี่ สี่สอง สี่สอง สี่สาม สี่สอง สี่สาม เจ็ดสาม ใครเห็นเหมือนผมไหมครับ สามชัดนะครับ สี่สอง สี่สอง สี่สาม เจ็ดสาม อันนี้เห็นจริงๆนะครับ เห็นจริงๆ ไม่ได้ไม่ได้นี่นะครับ จะเชื่อไม่เชื่อไม่ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่สามนี่ นี่สามนี่สามก็ชัดนะครับนี่ สาม สี่นะครับ นี่สี่ สี่สอง สี่สาม อันนี้ผมยังไม่ได้ดูธูปเสี่ยงทายนะครับ เดี๋ยวเราไปกลับไปดูทูบที่ธูปเสี่ยงทายนะครับ ว่าธูปเสี่ยงทายจะให้ตัวไหนนะครับ สี่สองนะครับ สี่สอง สี่สาม สามเจ็ดด้วย เลขสามจะชัดเลยนะครับ ก็โปรดใช้ดุลพินิจนะครับ ช่วยกันดูทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับ ต้องช่วยกันดูนะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับ ว่าตัวเลขมันจะออกตัวไหนนะครับ แล้วแต่บุญวาสนาท่านใดเข้ามาอาจจะเห็นคนละตัวกับผมก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลท่านที่เข้ามารับชม ผมเห็นสี่สองนะครับ สี่สอง สี่สามนะครับ สี่สอง สี่สาม สามเจ็ดนะครับ นี่เป็นเลขทูบนะครับ เลขทูบนะครับ สี่เก้านะครับ อันนี้ธูปเสี่ยงทายคือผมจุดเป็นแนวทางนะครับ ธูปเสี่ยงทายนะครับ บางท่านบอกว่า ใครก็จุดได้นะครับ แต่ว่าเรา เราไม่เราไม่รู้นะครับ ตัวเลขมันมีสิทธิ์เข้านะครับ มันอาจจะเป็นสี่เก้า สี่หกก็ได้นะครับ ตัวเดิมอาจจะมาก็ได้นะครับ สี่สี่มาชัดนะครับ หกกับสี่เป็นตัวเดียวกันนะครับ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ ต้องขออภัยนะครับอันนี้เลขสี่ เลขสี่มาแล้วนะครับสี่ นี่นะครับ สี่เก้านะครับ สี่เก้าหรือจะเป็นหกสี่นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันไปตัวอีกตัวนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ธูปไม่หักครับ ธูปไม่หัก สี่นะครับ ธูปสี่หนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมธูปนี่ ชอบออกเพื่อนบ้านเลยนี่ ถ้ามาแบบนี้ธูปไม่ยอมหักหนึ่งอันนี้ เนี่ยครับ ห้าหนึ่งสี่หนึ่งนี่ โหซื้อตามธูปก็ได้นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แต่ว่าผม โม้นะครับ ผมไม่ได้โม้นะครับ ผมก็พูดไปตามความจริงนะครับ ผมเห็นอะไรผมก็พูดไปแบบนั้น เดี๋ยวรอดูลุ้นตัวที่สามนะครับ ลุ้นตัวที่สาม นี่นะครับเมื่อก่อนก็มีคนถูกนะครับเขาก็ถูกกันแบบเงียบๆตอนแรกก็คนก็มาเยอะนะครับ นะครับการลงทุนบางทีมันมีความเสี่ยงนะครับบางคนเห็นเขาถูกก็อยากถูกกับเขานะครับบางทีก็ไปซื้อกับเขาก็พาเขาพลอยไม่ถูกไปด้วยนะครับอันนี้มันแล้วแต่โชควาสนานะครับ บางท่านอาจจะเห็นไม่เหมือนกันตัวเลขเห็นคนละตัวกันแล้วก็นำไปซื้อนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงกันนะครับ นกนอนอยู่ด้านบนก็เยอะนะครับ ด้านในก็มีนู่นนะครับ มีพระพุทธรูปมีพระพุทธรูปเก่ามี รูปอะไรเยอะเลยนะครับอยู่ด้านในเดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่ธูปนะครับ นี่ครับให้ชมภาพบรรยากาศนะครับ สังเกตเสียงนกนะครับเสียงนก เป็นโพนข่อยโบราณนะครับเมื่อก่อนก่อนสร้างวัดด้วยนะครับก่อนสร้างวัด เจ้าที่เจ้าทางเนอะอย่าได้ทักอย่าได้ท้วงลูกหลาน ผมมองผมก็ยังเห็นเป็นเลขสามเลยเนี่ย แล้วก็จะ เอานะครับจินตนาการนะครับมันเป็นจินตนาการนะครับ ทุกท่านโปรดเข้าใจนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูที่ธูปกันนะครับ โอ้โห นะครับเหลือเชื่อนะครับเหลือเชื่อมาตรงกันเลยนะครับ นี่ สี่เก้าสามสวยมากเลยเลขตัวนี้สวยมากๆเพราะว่าไปดูดูดูที่ต้นไม้ที่ทาแป้งก็เห็นสี่สามนะครับสี่สามสี่สองสามเจ็ด โอ้โหแต่ท่านใดชอบนะครับนี่จัดเลยนะครับเลขตัวนี้นะครับ จัดเลย ถ้าชอบนะครับสังเกตดูธูปด้วยนะครับธูปไม่ยอมหักเลยนะครับหนึ่งอัน สี่สี่เก้าหรือจะเป็น สี่หก สี่หกสามเก้าสามหกสาม ตัวเดียวกันนะครับมันตัวเดียวกันนะครับตัวเลขนี่ เราเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ บางคนบอกว่าให้ผมดูฝาผมจะดูฝาอีกหน่อยดิในฝามีอะไรอีกวันนี้ ยังไม่ได้ดูฝา ขอดูฝานิดนึงนะครับจะได้บอกตัวเลขแฟนช่อง โอ้ผมว่า เสียงหมาก็หอนแล้วนะครับ ที่ฝาตัวเลขไม่ชัดนะครับตัวเลขไม่ชัด ตัวเลขไม่ชัดมีสามอยู่ข้างในฝา นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็โปรดใช้ดุลพินิจนะครับในการรับชมนะครับ เราเป็นแค่แนวทางนะครับเราเป็นแค่แนวทางผมก็ลุ้นนะครับผมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับไม่ใช่ผมก็ไม่ลุ้นผมมาลุ้นนะครับผมก็จะดูว่าตัวไหนนะครับตัวไหนที่มาตรงกันเยอะผมก็จะนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ แต่งวดนี้นะเก้าก็น่าจะมาแรงนะผมว่านะ หลายที่เลยมีทั้งเก้าทั้งสามนะครับนี่ สี่เก้าสามนะครับสี่เก้าสามทูบสังเกตดูทูบนะครับทูบไม่ยอมหักเลยนะครับหนึ่งอัน โอ้ไม่หักเลยนะครับไม่หักหรือท่านจะให้นี้หรือเปล่านะครับนี่ สี่หนึ่งหรือเปล่าสี่จะมาจริงๆหรือเปล่าสี่หนึ่งห้าหนึ่ง สังเกตดูทูบ โอ้ไปแล้วนะครับทูบเสียงทายให้แล้วนะครับทูบเสียงทายหักไปแล้ว หมดนะครับคนไหนที่จะมาดูทีหลังนี่ไม่ได้ดูนะครับ ให้แล้วนะครับให้แล้ว นะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ทูบนะครับสังเกตทูบนะครับ สังเกตทูบให้ดีนะครับ อันอื่นหักหมดนะครับมีแท่งหนึ่งไม่ยอมหักเลยนะครับทูบ ทูบเป็นปริศนาหรือเปล่า สี่หนึ่งหรือเปล่าจะเป็นสี่หนึ่งหรือเป็นห้าหนึ่งหรือเปล่าครับ ทูบจุดผมจุดทูบทั้งหมดห้าดอกนะครับ ทูบไม่ยอมหักหนึ่งอัน อันอื่นหักไปหมดแล้วนะครับ ไม่หักเลยนะครับทูบไม่หักเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ ดูที่ทาแป้งนะครับท่านใดเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่จะจากกันไป ตุ๊กแกร้องสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตุ๊กแกร้องเจ็ดครั้งนะครับ